ทุกคนคุณเคยเล่นบทสมมุติกับตัวเองไหม และคุณเคยเขียนบทบาทให้ตัวเองไหม ว่าคุณต้องการมีชีวิตครอบครัวแบบไหน มีลูกแบบไหน และมีสามียังไง ไก่จะบอกว่าไก่เคยใช้เทคนิคเนี้ยแล้วก็เห็นผลภายใน2อาทิตย์ค่ะ ตอนนั้นนะลูกสาวอะไม่ได้อยากกลับมาอยู่บ้าน อยากอยู่บ้านยาย เพราะว่าที่บ้านยายอะเขาใกล้โรงเรียน การเดินทางไปโรงเรียนจากบ้านยายไปโรงเรียนใช้เวลา10นาที แต่ถ้ามาอยู่บ้านนะเขาจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยในการที่เดินทางไปโรงเรียน เพราะว่าบ้านอยู่ค่อนข้างไกล ซึ่งทำยังไงเขาก็ไม่อยากกลับมาอยู่บ้าน แล้วไก่ก็ใช้ในการเขียนบทละครให้กับตัวเองนี่แหละค่ะ และสมมติว่าถ้าเผื่อว่าลูกกลับมาอยู่บ้านแล้วอะเราจะทำตัวแบบไหน ถ้าลูกกลับมาอยู่บ้านแล้ว เราจะมีคำพูดแบบไหนให้กับลูก และที่สำคัญ ถ้าลูกกลับมาอยู่บ้านแล้ว เราจะดูแลเขาแบบไหน ไก่เขียนบทบาทที่ไก่อยากเล่นนะออกมาเป็นข้อๆทุกคน แล้วไก่ก็ใช้เวลาในการจินตนาการนะวันละ 10-20 นาทีทุกวัน ใช้เวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าว่างไม่ได้ทำอะไร นั่งจินตนาการแบบเนี้ยทุกวัน ไก่เห็นแบบนี้ทุกวันไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไก่ก็ยังคงภาพที่ไก่ได้เขียนไว้ ยังคงภาพตัวละครที่ไก่ได้เขียนบทบาทให้ตัวเองไว้ว่าการที่เป็นแม่ที่ดีที่สุดจะต้องทำยังไง และไก่ก็เห็นภาพทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุข ทุกคนเชื่อป่ะว่าเวลาผ่านไป2อาทิตย์มันมีเหตุการณ์ให้น้องต้องกลับมาอยู่บ้านแบบถาวร และทุกคนรู้ป่ะว่าทุกอย่างมันเป็นตามภาพที่ไก่ได้เล่นในทุกๆวัน มันเป็นตามบทบาทที่ไก่ได้เขียน สุดท้ายน้องก็ได้กลับมาอยู่บ้าน ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา และสิ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่มันเกิดขึ้นเพราะจากการที่เราเขียนบทละครให้กับตัวเอง และสมมติว่าเราคือคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องลูกนะทุกคน แต่มันรวมไปถึงเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีขึ้น รวมถึงความสำเร็จทุกด้านของชีวิต ไก่จะบอกว่าการที่เราเล่นบทบาทสมมติให้กับตัวเองอ่ะ มันคือสิ่งที่ confirm กับจักรวาลว่าเราคือสิ่งสิ่งนั้นแล้ว และคุณสามารถเขียนบทบาทให้กับตัวเองได้ตามที่คุณต้องการว่าคุณต้องการเป็นคนแบบไหนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณในครอบครัว และเทคนิคนี้ไก่ใช้และเห็นผลลัพธ์ภายใน2อาทิตย์ เพราะท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงทุกคนก็ต้องการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดใช่ไหมคะ แล้วคุณก็สามารถเลือกมันได้ว่าคุณต้องการมีครอบครัวแบบไหน เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากครอบครัว เพราะครอบครัวคือฐานพลังงานที่สำคัญที่สุดค่ะ